มาแล้วครับ นี่ตกปลาสายโขงนะครับ วันนี้เศษสวะเยอะมากครับ เยอะมากลอยมาเยอะมากขอนไม้ ตอนนี้ ผ่านโพน โดนแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาหรืออะไรนะครับ ยังไม่ขึ้นมาครับตอนนี้ โยกโยกเอาโยกเอาครับ ตอนนี้กำลังได้ปลา4-5ตัวนะครับ ปลาป่องปลายางตัวน้อยๆนี่ครับโอ้โห ไม่เหม็นแล้วอันนี้นะ โอ้โห ครับตอนนี้ก็อยู่ ทางฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เศษสวะเยอะมากครับวันนี้ ไม่รู้ว่าลอยมาแต่ไหนแต่ใดมา ครับ เยอะจริงๆครับ มาครับมาแล้วครับ แต้ม ปลาป่องปลายางใส่สวยๆนี่เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ ปลาป่องสวยๆ มาพร้อมกันเลยครับ ผมก็เพิ่งได้ขึ้นมาครับ พร้อมกันเลย มาแล้วครับ เล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ มาอีกแล้ว ตัวนี้ไซส์สวยครับ ลมแรงมากครับตอนนี้ ครับมาครับ สวยงามสวยงาม สวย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  โอ้สวยงามงามสวยงามงาม บรรยากาศดีครับวันนี้ ว่า เราก็มาเล่นตกปลาอยู่ทาง ริมฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับเนาะ เศษสวะอย่างเยอะครับวันนี้ เศษไม้เศษอะไรลอยมาเต็มเลยครับ วันนี้ก็ได้แท่นเครื่องมาใหม่ก็เป็นแท่นเครื่องพวงมาลัยซ้ายนะครับขับยากมากครับ ปกติอยู่ทางขวานะครับ ขับเซซ้ายเซขวาไปเหมือนงูครับ ยากมากครับวันนี้ มาอีกหนึ่งแต้มครับมา ครับนี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิม มาแล้วครับมาครับ ตัวนี้มีไซส์งามงาม โอ้โหไซส์สวยไซส์สวย มาอีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับ จะได้กลับบ้านแล้ว ครับสรุปผลงานวันนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสองคนครับ ลงเรือประมาณ9 โมงนะครับ ขึ้น6 โมงเย็นครับ พอได้กินพอได้กิน มัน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 